ค่ะพี่น้องช่วงนี้ค่ะ กระแสของมาลัยถือว่าเป็นอีหยังที่กำลังมาแรงสาวเนย
อ่า
เป็นอะไรที่หลายๆวงได้รับผลกระทบ
แม่นค่ะ
อืม
กับการที่ว่าเรื่องของพวงมาลัย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาสิมาเปิดพี่น้องเบิ่งในต่อไปนี้ อันดับต่อไปนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ได้ไปฟังนะคะ ไม่ทราบว่าหมายถึงใคร ไม่ทราบว่าหมายถึงบ้านฮักไหน
อืม
และเราจะไม่ให้ดูหน้า
ค่ะ
เราจะให้ฟังเสียง
ค่ะ
และให้พี่น้องทุกๆคนที่ได้เข้ามาฟังนี่ค่ะพี่น้อง วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันสำหรับเรื่อง เอฟ ซี บงการศิลปิน
ดันการดันมาลัย
อ่า ดันมาลัยให้ศิลปินที่ตัวเองรักเนี่ย
อา
เยอะกว่าคนอื่น
อืม
โดยการแบบเกทับกันในวง
เป็นการเกเป็นการเกทับพี่น้อง
อ่า
อา
เอฟ ซี เกทับกันในวงทำให้ศิลปินในวงแตกคอกัน
ค่ะ อืม
ประมาณว่ามึงได้เยอะ อ่ะ กูได้น้อย เธอได้เยอะ
ค่ะ
ฉันได้น้อย
อืม
จนเกิดศิลปินในวงบ่มักกัน
อา
ซึ่งมันก็
เกิดความแตกแยกภายในวง
แตกแยกกันภายในวง
ค่ะ
ถามว่าเรื่องแบบนี้มีแทบทุกวง
แม่นค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ่า ก็คือมีแทบทุกวงที่เป็นแบบนี้
เพื่อ
ก็คือมาลัย ฉันตรงได้หลาย ฉันแบบจักมาลัยทิพย์
อืม
มาลัยแท้ มาลัยหยังแหน่
อา
จนมีกระแสบางคนหลักแสนหลักล้าน
อืม
อ่า พี่น้อง ซึ่งมันก็เฮ็ดให้คนที่เขาบ่ได้น่ะ มันก็เกิดการแบบว่า คือจั่งว่าแหละน้อยใจ
นอยอา หมายถึงว่าน้อยใจ
อ่า
อา
ทำไปเพื่ออะไร บุคคลท่านนี้ก็ว่าจั่งซี้
อืม
คุณไปบงการศิลปินทำไม
ค่ะ ค่ะ
ไปจูงดังเขาเฮ็ดหยัง
อืม
ศิลปินก็อย่าให้ เอฟ ซี จูงดังหลาย
ค่ะ
อ๋อ ยายสิบ ก็คือเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังคลิปนี้ แปด นาที แต่เราจะให้ฟังประมาณ สามถึงสี่ นาที พอสิเข้าใจอยู่ดอกสำหรับประเด็นนี้นะคะ
ค่ะ
พี่น้อง ตั้งใจฟังนะคะ แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นเสียงใครนะคะ
ค่ะ
ฟังแต่เสียงเลยพี่น้อง อ่า
นั้นมันไม่ใช่เรียก
ทำไมนะคะ
ให้เยอะกว่าบ้านอื่นเกทับบ้านอื่นเพื่อนั้นมันไม่ใช่เรียกว่าการ support นั่นมันคือการแข่งขันนั่นจะเรียกว่าสามัคคีได้ยังไงถามหน่อย F ศิลปินห้ามฟัง เอฟ ซี เด็ดขาด เอฟ ซี จูงไปซ้ายจูงไปขวาจูงไปหน้าจูงไปหลัง เอฟ ซี มีสิทธิ์อะไรมาจูงมาทำมาบงการในตัวศิลปินเป็นหยังเป็นเมียเขาตีเป็นพ่อเขาตีเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นย่าเป็นอากงเป็นอาม่าเขาตี ฮะมีมีมาบงการเขามีสิทธิ์อะไร อยากให้เขาเป็นนั้นอยากเป็นนี่อยากทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้แบบนั้นแบบนี้ เพื่อ ถ้าไม่ได้ไม่ให้มาอะไรไม่ให้เงิน เขาเป็นพ่อเจ้าดีเขาเป็นแม่เจ้าดี ฮะ เขาเป็นญาติโกโหติกาเจ้าดี ให้เขาเจ้ากราบเจ้าไหวเด้อเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ แล้วเป็น บงการเขา เราต้องสอนบอกศิลปิน สิ่งไหนไม่ดีควรบอกควรแนะนำในทางที่ดีคำพูดที่มันสุภาพบอกเขาเตือนเขา บอกสอนเขา บอกสอนเขาก็จังหลานบอกสอนเขาก็จังบอกลูกบอกหลานเจ้าของอยู่เฮือน ตัวอย่างก็เห็นมาแล้ว ตัวอย่างก็มีให้เห็นมาแล้ว แล้วมันดีขึ้นไหม ต้องหัดให้เขายิ่งเด็กเราต้องหัด สัมมาคารวะไหวคน เอาเงินให้เขาเขาไหวเพราะเธอบอ ฮะ
ก็พอสิเข้าใจอยู่นะคะพี่น้องสำหรับบุคคลท่านนี้
ค่ะ
ก็กระแสตอนนี้ศิลปินเด็กเยอะทุกๆวง
อืม
แม่นบ่ยายสิท
แม่นค่ะ
แทบทุกวงมีศิลปินที่เป็นเด็ก เอฟ ซี ควรสอนไม่ใช่ว่าไปให้ เอฟ ซี ไปให้ศิลปินน่ะ ชังกัน
อา บ่แม่นว่าเป็น เอฟ ซี บ่แม่นว่าสิไปชักจูงให้ อ่า น้องน้องภายในวงเพิ่นน่ะผิดกันพี่น้องค่ะให้บอกให้สอนคือจั่งเราสอนลูกสอนหลาน
อ่า
ยิ่งเป็นเด็กยิ่งต้องบอกต้องสอนให้รู้จักสักคำ สัมมาคารวะ ให้รู้จักที่ต่ำที่สูงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่น
ที่เพิ่นออกมาเว้าในตรง
อ่า
ตรงนี้ก็คืออยากให้เราคนที่เป็น เอฟ ซี นี่ก็ให้เป็น เอฟ ซี แบบทางที่ดีอะพี่น้องอืม
แม่นค่ะกับชักจูงไปในทางที่ด
ชักจูงไปในทางที่มันดี
ี อ่าแล้ว
ค่ะ
สอนกับสอนไหว้ก็คือเรื่องของศิลปินเรื่องมาลัยเนี่ยเป็นหยังจั่งเกทับกันเป็นหยังจั่งดันมาลัยบ้านฮักตัวเองเนี่ยของศิลปินตัวเองรักให้เยอะกว่าทุกคนเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นจริงๆเราเห็นมาเยอะ
มันมีมีอีหลีซ้ำค่ะพี่น้อง
อ่า
ค่ะ
คือเพื่ออะไรนั่นเอง
ค่ะ
แล้วศิลปินน่ะ
เกิด
บางมันมีตัวอย่างมาแล้วสำหรับ เอฟ ซี ทำให้ศิลปินของคุณเนี่ยต้องออกจากวงไปวงนั้นวงนี้
อืม เกิดความแตกแยกภายในวงขึ้นพี่น้อง จั่งซี้เพิ่นบ่เอิ้นว่าเป็นการซัปพอร์ต เพิ่นบ่เอิ้น ว่าเป็นการ อ่า ช่วยเหลือ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการอิหยังที่แบบ เอิ้นเด็กเกอะเออนั่นแหละพี่น้อง
ทำให้เด็กเกิดอคติต่อกัน อ่า พี่น้อง แต่ละวงเว้าตรงตรงทุกวงเลยยกตัวอย่างก่อนเนาะ เสียงวิหคมีเด็กน้อยสามสี่คน
อา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด็กน้อยเป็นสิบ
ค่ะ
อ่า พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นใจเกินร้อยก็เด็กน้อยจักสองสามคน
ค่ะ
อ่า โตเกียวมิวซงมิวสิกเด็กน้อยสี่ห้าคน
ค่ะ
แทบทุกวงมีเด็กหมดเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วเราเป็นผู้ใหญ่คนที่เอิ้นว่าเจ้าของเป็น เอฟ ซี เป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ เราต้องชักจูงหรือแนะนำไปใน
ค่ะ
ท แนวทางที่มันถูกมันต้องพี่น้อง ค่ะ
แม่น
ได้น้อยได้หลาย ผู้ใดได้น้อยได้หลายมันก็ถือว่าธรรมดา ถ้าบ่มีคนชักจูงเราก็บ่เป็นหยังเดะสาวเนย ถ้าสมมุติว่าข้อยได้เป็นหมื่นเนาะ
แม่น
เจ้าได้สองร้อยจั่งซี้ เออ แล้วคนที่เพิ่นได้น้อยมันก็เกิดความ มันมีอยู่แล้วแหละพี่น้องในใจน่ะแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว
อ่ามันมีอยู่แล้ว อ่า แล้วบางที
อืม
แบบเคยเห็นมา เอ้ย ทำมาลัยยังไม่ถึงแสนเลย ยังไม่ถึงหมื่นเลย
ค่ะ อืม มาลัยน้อยกว่าคนอื่นนะ
อ่า มารวยน้อยกว่าคนนั้นคนนี้นะ
อา
จนเหตุเกิดแบบการเกทับมาลัยกันภายในวง
ค่ะ
แล้วคนคนนี้ก็พูดถูก แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบุคคลคนนี้หมายถึงใคร
ค่ะ
แต่เรามาตีประเด็นก็คือ มันเหมือนกันแทบทุกวงเลยไม่ใช่แค่วงอ่า
ค่ะ เพิ่นก็คงสิเว้าภาพรวมนั่นแหละสาวเนย
ภาพรวมค่ะ
ค่ะ เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีศิลปินเด็กน้อยหลาย แต่ละวงก็มีตั้งแต่ อ่า เด็กน้อยที่กำลังขึ้นมาแสวงหาโอกาส
แม่นค่ะ
อ่าซึ่งทางหัวหน้าเพิ่นก็ได้ให้โอกาสเด็กน้อยรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา อ่า หาโอกาส หา อ่า พรสวาย พรแสวงเออ
อ่าแสวงหาประสบการณ์ หาโอกาส
แม่น
ซึ่ง
ค่ะ
ทุกวงให้โอกาสเด็กนะคะ แต่อย่าให้ความฝันเด็กมาดับเพราะ
ค่ะ
เอฟ ซี บางรายเน้นว่าบางรายนะคะ
บางราย ค่ะ
ที่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีอิจฉาริษยากัน
ค่ะ
อ่า พี่น้อง
ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่สิเข้าไปสนับสนุนศิลปินที่เรารักนะคะ ก็ฝากให้เป็นกลาง แล้วก็ชักจูงหรือแนะนำน้องๆลูกๆกลุ่มนั้นไปในทางที่ถูกที่ต้องก็แล้วกันนะคะซึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะ
ค่ะ
อ่า สนับสนุนไผก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ก็ให้ยืนอยู่บนความถูกต้องเนาะสาวเนยค่ะ
แม่นค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็นำเรื่องราวของพวงมาลัยนี่แหละพี่น้องค่ะ ให้อยู่แบบ อยากให้อยู่แบบสมานฉันท์ อยากให้อยู่แบบเอ่อ
แม่นค่ะ สงบสุขนะคะอย่ามาเป็นศึกมาลัยเลย
สงบสุขค่ะ ค่ะ
มันก็ถือว่าไม่ดีต่อองค์กรนั่นเองค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ